กินของโบราณ
โบราณ
เรียนว่าน่าจะกินไก่
กินไก่
คือจริงๆเนี่ยตรงปัจจุบันนี้นะฮะคือเต้นบ่อยๆเนี่ยทำให้คอเลสเตอรอลเริ่มสูง
อ๋อ
หมอสั่งว่าพวกหมูเหมือเนื้อไม่ไม่จำเป็นโอ้หน้าเต็งใสมากเลย
พอแล้ว หันหันไปทางอื่นอะไรไม่รู้หลงตัวเอง
ไฟ เขาเรียกว่าไฟคิโน
โอ้ไฟช่วยไฟช่วย แล้วไก่นี่มันจะไปดีสุดคือกินแล้วก็โอ้มีกำลังนะฮะมีพลังฮะแล้วก็ไม่มีไขมันมากจะต้องพาไปกินไปกินไก่ทั้งล้าวอ่ะ ไปกินกินทั้งล้าวอ่ะ
กินทั้งล้าว
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
แถวพระรามสอง งั้นดีกว่าตามไปดีไหมไปดูกันไปดูไปดูกันเลยฮะ
ไปดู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 
ไก่กับไข่ ใครจะเกิดก่อนใคร ไข่กับไก่ อะไรเกิดก่อนกัน
หิวหิวไก่ดิบเหลือเกิน ไก่ดิบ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  เอาไก่ดิบไปอ่ะ
เอ้า ทำอะไรอยู่อ่ะ
ว้าย
ฮะ
เฮียอ้าย
ทำอะไรกัน จะเพียตายเลย
เฮีย อย่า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 เฮียขาอย่าทำหนูเลยนะเฮีย
มันเจอตุ่มตั้งหยอดเลย
ว้ายเฮียขอร้องนะเฮียค่ะอย่าจับหนูอย่าจับหนูอย่าจับหนูอ้ายอย่าเฮียเฮียเฮียขอร้องเถอะนะคะไว้ชีวิตหนูเถอะให้หนูรับใช้เฮียได้ไหม
ว่าอะไร เฮ้ย มาทำอะไร อ่ะจะทำให้ช่วยอ่ะโอกาสคุมงานด้วย
เออ
ไปไปช่วยทำทำงานทำงานก่อน
โอ้ไปช่วยทำข้าวมันไก่
เออ
จะไม่ยอมได้ไงล่ะคะ ก็ไก่ร้านเนี้ยเขาเลี้ยงไว้เพื่อมาทำข้าวมันไก่โดยเฉพาะไอเดียเก๋กูดก็ต้องยกให้อาเฮียโฮค่ะ มืออาชีพขายข้าวมันไก่คนนี้ ที่ทั้งเลี้ยงทั้งขุนทำเองสับไก่เองกับมือ ไม่เชื่อก็ต้องตามไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังเข้ามาในเล้าไก่นะฮะ ไก่ตอนทั้งหมดเลยที่เฮียเลี้ยงไว้เองนะฮะสังเกตดูว่าเยอะมากๆเลยนะฮะเฮียถึงถึงร้อยตัวไหมเนี่ย
กระตัวกระ โอ้ยสามร้อยกว่าตัว
สามร้อยกว่าตัวนะฮะนี่ไก่อะไรฮะเฮีย
ไก่ตอน
ไก่ตอนนะฮะเฮียโอ้โหตัวใหญ่มากนี่นี่หนักกี่กิโลเฮีย
อ่า ตัวนี้ใกล้จะสี่โลสี่โลก
สี่โล
สี่โลนิดหน่อย
ทำข้าวมันไก่อร่อยไหมเฮีย
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ต้องเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
เฮียจะให้อาหารเต็มที่
ไม่ใช่ว่าให้เต็มที่เราก็อย่าไปแล่งเขา ไม่ต้องใช้ยาไปแล่งเขา
อืม อ๋อไปเร่งเขาอย่าใช้ยาไปเร่งเขาไม่ได้อืม
อ่าไม่ได้แล้วบางคนเขาเลี้ยงไก่ก็มีเลี้ยงยาอยู่นี่เราไม่ได้เร่ง
อ๋ออันนี้คือปล่อยธรรมชาติเนื้อก็จะอร่อยเอง
ปล่อยก็ธรรมชาติ อ่า ครับผม
ไก่ที่นี่เนี่ยเป็นไก่ผสมสามสายพันธุ์ค่ะ ระหว่างไก่ชน ไก่เนื้อและไก่ไข่ เอามาประคบประหงมกันตั้งแต่ลูกเจี๊ยบๆยุงไม่ให้ไต่แมวไม่ให้มากินเลยนะคะ ดูแลกันจนครบวันครบเดือนก็นำตัวผู้แยกออกมาขุนเป็นไก่ตอนอีกที่หนึ่งค่ะ เนื้อของไก่ตอนเนี่ยจะเนื้อแน่นแต่นุ่มนะคะรสหวานเพราะไขมันที่แทรกตัวอยู่ในเนื้อไก่โดยเฉพาะค่ะแหม่ร้านนี้มีดีที่เลี้ยงเองอย่างนี้เองฮอเจ๊ฮอเจ๊แน่
ไก่ขนาดไหนเฮียที่จะเอาไปทำได้
ประมาณอยู่ที่ห้าเดือนห้าเดือนก็ทำได้แล้ว
อ๋อไก่ประมาณอายุประมาณสักห้าเดือนก็สามารถทำข้าวมันไก่ได้แล้ว
อ่า ได้แล้ว
ถ้าตัวเล็กไปก็ไม่อร่อย
เนื้อเนื้อออกมาไม่อร่อยเปรี้ยวๆ
อ๋อเนื้อมันจะเปรี้ยว
ไม่หอมอืม
อย่างหนูก็เปรี้ยวนะเพราะไม่ถึงห้าเดือน
ก็เปรี้ยวเปรี้ยวกระยางอ่ะ
อ้าวแล้วเกิดไก่หมดแล้วทำไงเลยเฮีย
พักก่อนนะดิหยุดแล้วเดี๋ยวหยุดขาย
หยุดขาย โอ้โหเห็นไหม
ไม่เอาไก่ของคนอื่น
นี่เห็นไหมฮะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่ายกนิ้วโป้งให้เลยเห็นไหม
นี่
ถ้าไก่หมดแล้วไม่ขายหยุดพักนอนชิวๆดูหนังอยู่บ้าน
แล้วรอรอชุดชุดหลังโตขึ้นมาก่อน
รอไก่ตัวใหม่ชุดหลังขึ้นมาโตก่อนแล้วค่อยขาย
อ่า ขายต่อ
เสียงสับไก่ยั่วน้ำลายสักขนาดนี้ เห็นทีต้องขอตัวไปลิ้มชิมรสซะหน่อยแล้ว
โอ้โหร้านเฮียตายคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้น้อยนะจ๊ะเนี่ยตายละเออโทษนะฮะ นี่เป็นภรรยาเฮียป่ะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ขาวันนี้โอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
นี่นี่ไม่ใช่เมียผม
ใครฮะ
นี่ลูกจ้างผม
ว้า ลูกจ้างดูมีราศีฮะ ทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
กำลังตักน้ำซุปค่ะ
โทษนะฮะมาถึงคือพอดีหิวพอดีขอกินสักจานก่อนได้ไหมคะค่อยทำงาน
ต้องทำงานก่อนถึงจะได้กิน ถ้างานไม่ทำแล้วก็ จะกินได้ยังไงล่ะคะ
อ๋อ ทำแล้วฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าทำอะไรก็ได้ฮะงั้นทำอะไรฮะ
เชิญเชิญเชิญไปเลย
ไปไปไหนฮะ
นี่มาดู
อ๋อ
มาให้อาหารไก่ เอามาใส่นี่เลย
โอ้มาใส่นี่เลยนะฮะ
ระวังไก่จิกนะ ดุไก่ที่เนี่ย
อืม อืม
น่ะดิกจิกมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจิก
อู้ตายละเจ๊ไก่จะจิกกระเทยเปล่า
ไม่จิกหรอกค่ะ นิดหน่อย
ต่อแผลดีๆหน่อย
ได้เฮีย
ครับผมอ้าว
เลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็ถึงเวลากินไก่สักทีละค่
ข้าวก่อนเหรอฮะ
ตัวเองจะกินเท่าไหร่ก็ตักมาเลย
ะ
จับยังไงเฮีย
ก็ตัก
เห็นก็อย่างนี้ต้องตบตบงี้ไหม
ไม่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 เสียชื่อผม
อ๋อเหรอไม่ตบ
เออเสียชื่อดิ
งั้นตบตัวเอง
ตบตบตัวเองได้เลย
ตบตัวเองทำไมไม่ตบฮะเฮีย
ตบแล้วความหวานก็ออกเลยหมดแล้วดิ
โอ้ดีหนูโง่จริงเลยเนี่ย
แล้วจะ แล้วจะกินกา
อ่ะอ่ะ
เอาปลาปลานี่
ไป
เออนั่นแหละสับไปเรื่อยๆเออ ทางนี้เออ
อ๋อไปลง
เป็นยังไงล่ะคะคุณพี่คะย่อยไหมอ่ะ
เนื้อไก่แน่นนะ
เนี่ย
แล้วก็หวาน
เดี๋ยวหน่อยที่เอาที่อยู่ไม่ได้
ดูนะคุณผู้ชม ข้าวเนี่ย หอมนะแล้วก็ไม่เค็มไปแล้วก็ไม่หวานไป
ใช้ข้าวหอมมะลิล้วน
อืมแล้วข้าวเหนียวด้วยค่ะ
ลูกค้ามาแล้วไปรับออเดอร์หน่อยสิจ๊ะโต๊ะสอง
แล้วไปไงคะ เอาหนังหนึ่งเครื่องในเลยไหมฮะ แยกข้าวหรือราดข้าวฮะ ราดข้าวอยากกินเอาซุปได้ไหมฮะ พี่โอ ข้าวมันไก่จานหนึ่งซุปด้วยไม่เอาเครื่องใน นี่ค่ะพี่ขา ข้าวมันไก่ ไก่พิเศษ
จูจีดูดีสูสีต้องมีเงินนะ
เมื่อมีคู่รักต้องทำคึกคักอย่าให้หม่นหมองนึกตรองให้ดีนะน้อง
พอได้รับประทานข้าวมันไก่ของอาโฮนะคะมีเรี่ยวแรงที่จะจิกผู้ชายขึ้นมาทันที
เลย
ทำไมมันมีแต่ข้าวเปล่าล่ะคะคุณพี่
ไปถึงบ้าน
แล้วไก่ล่ะคะ
โทษนะคะ ถ้าจะไปกินที่นู่นนะคะบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยไก่เนี่ยกำลังมา เพราะว่าไก่ที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงสดๆ คือไก่เขาหมดร้านปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ขายเขาปิดร้านเลย ไก่เนี่ยแสดงว่าไก่เขาดีจริง
โอ้แต่ว่าฟังสรรพคุณที่พี่ก้องพูดมาแล้วดูน่าทานนะ
ใช่
น้ำลายจะไหลนะแต่ไก่ไม่มีวันนี้ถ้าเกิดว่าเรายังเมาส์กันอยู่ตอนนี้นะคะคงไม่ได้กินหนูโทรไปสั่งเฮียเอมาเรียบร้อยแล้วนี่เลย แน่นอนอยู่นะโอ้ ทำไมตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เขาเนี่ยนะกินเสร็จปุ๊บเขาต้องผสมอาหารเองเขาจะไม่ผสมไม่ได้ซื้อมาผสม
เออมันไม่งั้นพวกอาหารพวกนั้นดีทำให้เนื้อเหม็น
มันก็จะมีเม็ดธัญพืชอย่างที่เจ๊ก้องบอก
ทีเด็ดได้ไหมว่าคุณก้องจะไม่ได้นำไก่มาแต่ว่าน้องรถเมย์ได้จัดมาให้แต่ตอนนี้เราก็จะมองจะเอาฟันขบลงไปเลยน่าเกลียด
ดูน่า
ยังรับประทานไม่ได้ช่วงหน้าท่านผู้ชมลองทายดูสิฮะว่าพวกเราเนี่ยจะได้ทานไก่อาโฮหรือเปล่ารอกันแป๊บหนึ่ง
เวลาสับไก่นิ้วก็อย่าไปแค่นี้ อย่าไปแค่นี้กล้ากล้าสับ เสียว พอเสียวเสียวเสียวก็เอามีด
ช่วงตะลุยหาร้านค้าทำมาค้าคล่องกับธนาคารกสิกรไทย
บะหมี่ฮ่องกงนี่อร่อยจริงๆเลยนะครับสงสัยคนทำต้องมาจากฮ่องกงแน่เลยขออีกชามครับพี่ลี
ได้เลยครับคุณเพชร
กว่าจะมาเป็นร้านรีเพลสเนี่ยเห็นพี่ลีบอกว่าต้องฝ่าด่านสิบแปดอรหันต์มานับไม่ถ้วนแล้ว
พี่เคยกู้เงินนอกระบบกำไรที่ได้มาก็หมดไปกับการจ่ายดอกเบี้ยที่สูงเงินต้นก็ยังอยู่แถมดอกเบี้ยก็ยังจ่ายไม่หมด
แล้วสุดท้ายพี่ลีเจอทางออกยังไงล่ะครับ
พอดีเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกกับพี่ว่าถ้ามากู้เงินกับทางธนาคารนอกจากจะกู้เงินได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักประกันแล้วยังดีกว่าการกู้เงินนอกระบบตรงที่มีการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก
ลดต้นลดดอก อ๋อก็คือการที่เราจ่ายเงินทั้งต้นทั้งดอกเพื่อช่วยผ่อนชำระเงินต้นให้หมดเร็วกว่าเดิมแถมดอกเบี้ยก็ไม่บานปลายพี่ก็เลยไม่ต้องแบกภาระหนี้นานๆใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แหมมีหน้าล่ะธุรกิจของพี่ถึงได้ขยายรวดเร็วอย่างนี้นี่เอง ถ้าคุณผู้ชมอยากประสบความสำเร็จทางธุรกิจอย่างพี่ลีลองมองรอบๆตัวคุณดูสิครับแล้วคุณจะรู้ว่ามิตรแท้ทางด้านการเงินอยู่ไม่ไกลจากตัวคุณเลย วันนี้สวัสดีครับ
สินเชื่อค้าคล่องเต็มร้อยกสิกรไทยจาก เค เอส เอ็ม อี กู้ง่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมูลค่าหลักประกัน ตลาดสดสนามเป้า ร่วมด้วยช่วยขายโดยช็อปสนุกกับของขวัญทันสมัยในงาน ไอ ที Festival ที่ ไอ ที City
มีท่าสับเอาสับ เอาเลยค่ะพร้อมค่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องขอขออนุญาตเขาก่อนค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เอาขออนุญาตแล้ว
เราไป
ไม่ตบนะ
เอาทำเป็นเอาทำเองเลย
จัดการแล้วจัดการแล้ว
เฮียเขาเลี้ยงไก่เหมือนอย่างกับลูกอย่างกับเมียเขาเลยเหรอ
เขารักมากกว่าลูกกับเมียค่ะพี่คิดมาคิดเอานะพี่นะเขากลับมาบ้านปั๊บเขาไม่ถามถึงลูกถึงเมียเขาถามว่าไก่กินข้าวหรือยัง
จริงเหรอแล้วมีอะไรเด็ดอีกมั่ง
อ๋อมีสิฮะน้ำซุปนี่นะคะเขาเป็นน้ำเปล่าๆเลยนะพี่นะสะอาดๆต้มในหม้อพอเดือดปุดๆเอาไก่นี่นะคะไก่ดิบนี่นะต้มเปล่าๆไปเลย
ทั้งตัว
ทั้งตัวน้ำก็จะหวานด้วยไก่จริงๆพอตักใส่ปุ๊บใส่ผักชีนิดนึงแล้วก็ใส่สาหร่ายไปด้วยโอ้โห
ใส่สาหร่าย
สาหร่าย
ลองตักมาซิแล้วเราไป
ไม่ตกไม่ตก
ร้านอาโฮต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้กินน้ำจิ้มของซอแล้วเนี่ยนะโอ้โหรสชาติมันเหมือนกับน้ำจิ้มยำอร่อยมากเจ๊หา
สิงคโปร์ and ไทย
ผสมผสานกันอ๋อเป็นสูตรที่ว่าเอาสิงคโปร์มาผสมผสานกับของไทย
ใช่
เจ๊หนูถามหน่อยส่วนผสมน้ำจิ้มมีอะไรบ้าง
ก็มีนี่ค่ะขิงหลักรากผักชีกระเทียมพริกน้ำตาลทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ
เต้าเจี้ยวบดอย่างดี
แล้วก็ซีอิ๊ว
เวลาผสมผสานกันเนี่ยเวลาทำทำเยอะมากไหมเจ๊
เยอะค่ะ
ทำแค่ไหนฮะ
สักประมาณสี่หม้อ
สูตรเสือเนี่ยใครคิดเจ๊
ก็คิดเองแต่ว่าสองคนช่วยกันคิดว่าเราจะใส่อะไรมั่งก็ลองดูของเฮียก็ก็สิงคโปร์เราก็ไทย
ทำไมไม่ทำแบบสิงคโปร์ไปเลยเจ๊
สิงคโปร์ไปเลยรสมันจะจืดมันไม่เหมือนไทย
อ๋อได้เอาผสมความเป็นไทยเข้าไปนิดนึงให้แบบว่าว่านั่นสิงคโปร์นี่คนไทยมาผสมผสานกันกลายเป็นน้ำจิ้มไก่ผสมผสานกับสิงคโปร์กับไทยว้ายเจ๊นี่หนูต้องมานั่งสาวข้าวนี้เอง
ค่ะถ้าเธอจะคิดขายเธอต้องทำเองเธอไปให้คนอื่นทำไม่ได้
นี่ต้องได้ต้องซาวกี่ครั้ง
สามครั้งจ้ะสาม
สามน้ำไม่ต้องสามครั้งอะฮะ
มันกลิ่นสาบเขาไม่หายค่ะ
อ๋อต้องให้กลิ่นสาบของข้าวหายก่อนแล้วข้าวนี่มันไปหาซื้อตามไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องเอาลงสีเฉพาะที่เขาบอกเราว่าข้าวเก่าข้าวใหม่อะไรอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าข้าวใหม่แล้วก็ลดน้ำหน่อย
โอ้ตายทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้
ไม่วุ่นนะคะคุณจะทานให้อร่อยก็ต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นลูกค้าจะติดได้ยังไง
คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านเจ๊ข้าวในโฮอะอย่างนี้ซาวหนึ่งเจ๊ต้องทำกี่หม้อ
ขั้นต่ำก็สามหม้อค่ะ
สามหม้อตายแล้วมือหนูจะต้องสากแน่ๆเลย
ไม่สากยิ่งยิ่งนวล
อ๋อเหรอโอ้ยจะตั้งใจเต็มที่
ข้าวนี้เขาถูแล้วมือนี่สะอาดเวลาคุณมีกลิ่นอะไรมาล้างข้าวเนี่ย
อ๋อเหรอโอ้ยนี่
นี่
นี่เป็นเคล็ดลับแม่บ้านนะคะยิ่งถ้าเกิดมือเหม็นอะไรมาล้างเนี่ยล้างน้ำต่อข้าวเหม็นข้าวหายเลยแล้วทำให้มือยิ่งนุ่ม ตายแล้ว
เรื่องสาวข้าวเนี่ยเป็นของเจ๊เขาแต่เรื่องปรุงรสหุงข้าวแล้วก็ต้องให้เฮียโฮคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ไปไหนเฮีย
ผมจะรีบไปทำหุงข้าว
โอเคโอเคงั้นตามเฮียแล้วตามเฮียไปดูดีกว่าโอ้ยตายแล้วดูสิ
เกลือ
เกลือทำไมเราใช้ทำไมเราใช้เกลือเนี่ยเฮีย
คือทะเลแน่นอนกว่ามีอะไรไอโอดีนนี่ธรรมชาติของเขา
เออน้ำตาลส่วนสับตัวนี้แล้วแต่ความรู้สึกของเฮียถูกไหมฮะ
เออใช่
อันนี้อะไรเฮีย
นี่นี่เนี่ยนี่กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวซึ่งเฮียทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
อันนี้อะไรฮะ
นี่กระเทียมเจียวน้ำมัน
อันนี้กระเทียมเจียวอันนั้นน้ำมันที่เจียวมา
เจียวมา
แยกกันต่างหากคนละอันนี่แบบดั้งเดิมแล้วต้นตระกูลเรา
ไอ้หลามสิ่งให้นี่แท้ๆเลยก็ดี
อ๋ออันนี้คือกระเทียม
กระเทียมบด
ถ้าเกิดชอบเผ็ดหน่อยนึงก็ใส่ขิงเยอะหน่อย
ไม่ใช่เผ็ดอ่ะขิงจะทำให้รสชาติหอมกลมกล่อมขึ้นมา
โอ้นี่ป๋าอยู่นี่ค่ะเฮียค่ะเฮียป๋าอยู่นี่
ไม่ใช่เผ็ด
ป๋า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 
ทำให้งงเลย
คุณผู้ชมเย็นสวยจนเฮียงงเลยฮะ
เออ
ตามเฮียวัยรุ่นไปต่อ
โอเคมาเลย
พี่อย่าเรียกเฮียเลยพี่พี่พี่โฮ
น้ำซุปอ่ะ
อ๋อใส่ไปในนี้ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปเข้าไปเลย
ใส่ไปเลยไหม
ทีทีใส่ล้างลงไปเลยอ่ะ
โอ้
เทลงไปเลยเทลงไปเลย
แค่นี้เองเหรอเฮีย
แค่นี้เองอย่างเดียวโอเคน้ำซุป
เหรอ น้ำซุปเพิ่มไหมเฮีย
เพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่าตาสีกระบวยมือมือแข็งแรงหน่อยอ่าซิกไว้
โอ้
สั่นสั่นสั่น
เออ เออเออ
เทเลย
ตรงไม่เหนียวหนูแม่มาดูดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นการคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะฮะปิดฝาใส่ไก่ใส่ไก่
ใส่ลงหม้อเลย
เดี๋ยวเราต้องเอาไก่นะฮะต้มก่อนนะฮะโอ้โหอย่างนี้เหรอฮะเฮียโอ้ยน้ำเดือดปุดๆๆเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นน้ำซุปใช่ไหมเฮีย
ใช่เลยน้ำ
เป็นน้ำซุปซึ่งเฮียต้องเคี่ยวให้ไก่เนี่ยอยู่ในน้ำซุปรสชาติจะได้อร่อยใช่ไหมฮะ
น้ำซุปไม่มีอะไรใส่เลยน้ำซุปเปล่าๆเลย
น้ำซุปเปล่าๆแล้วก็ต้มเอาเอาไก่ต้มมาทั้งตัวอย่างนี้
หวานเองเลย
เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยหวานจากน้ำกระดูกไก่แล้วก็เนื้อไก่ถูกไหมเฮีย
ใช่ใช่
นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับของนายโฮอาเฮียโฮนะฮะต้มไม่นานไหมเฮีย
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อครึ่งชั่วโมง
ประมาณสิบนาที
อ๋อต้องต้มครึ่งชั่วโมงพักสิบนาที
ปิดไฟไปเลยพักไว้
อ่า
แล้วประมาณสิบนาทีแล้วก็ยกขึ้นมาสับเลย
ได้เลย
ได้เลย
หวานอร่อยรสชาติในโฮเลยนะ
ไม่ต้องมาแช่น้ำเย็นไม่ต้องมาแช่อย่างอื่น
ไม่ต้องแช่อย่างอื่นอีกแล้วอ่ะ
เอาไก่มาออกมาออกมาเร็ว
ๆสิ้นเหนื่อย สิ้นเหนื่อยเหลือเกินทำไงฮะ
เอาแขนขึ้นไป
แขวน
เอาสองมือดิมือเดียวแล้วแขนยังไงตายแล้ว
แขนไม่ไป
มือสั่นเวลาสับไก่นิ้วก็อย่าไปแค่นี้อย่าไปแค่นี้กล้ากล้าสับเสียวพอเสียวเสียวเสียวก็เอามีด
โกรธ
นี่จับขึ้นมาแล่ตรงนี้ก่อนแล่ตรงนี้
แกล้องไม่บอก
แน่ แล้วก็แล่เข้า
อ่าโอเค
จับปีกดิเออจับให้แน่ๆหน่อยอย่า
นี่เหรอ
เออกินระบายของนู้นด้วย ระวังอย่าไปกินนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็พอ
ร้อนนะ
เนื้อสวย
มันมันมันร่อนไหนนี่ไม่ร่อนนี่มันเหนียว
เออฉีดเรานี่หน่อย โอเค แล้วเอามีดเอามีดเข้า ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหั่นนะไม่ต้องหั่น
นี่เหรอ
กรีดตรงนี้กรีดกรีดตรงนี้กรีดกรีดยังยังเข้าข้างในเข้าข้างใน
โอ้โหนี่ทำสวยว่าก
นี่ โต๊ะหกโต๊ะไหนคะ
โต๊ะนี้
โอ้โอ้ ทานไก่ก่อนนะคะ พี่แค่นะคะขออนุญาต
เด็กมาพี่ก้อง
นวดให้ไหมคะ
เด็กหน่อยไหมไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไม่ต้องอาจารย์ทานได้ ค่ะเฮีย อะไรคะ
ไปต้มระบำหน่อย
อะไรคะ
ต้มระบำไก่
ทำไมเขารู้
ให้แขกดูเหรอคะ
เออ
เอายังไงเฮีย
เอาเลย
กระตากระตากระตาขอจิกหน่อยค่ะ เอาเลยกระตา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 ก
สมนามว่าเจ้างามจริงน้อง
ขอจิกหน่อยค่ะ ขอจิกหน่อยค่ะ
และด้วยความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าก็ยินดีที่จะมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
เป็นว่าเจ๊ก้องของเรานะคะได้ใบ certificate นะคะเป็นใบรับรองว่าผ่านหลักสูตรการขายข้าวมันไก่กับอาโฮเรียบร้อยแล้วลีลาดีทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจิกผู้ชายแถวนั้น รวมทั้งระบำไก่ก็จิกไปเรื่อยเช่นเดียวกันนะ
แต่เท่าที่มองเนี่ยจุดขายของอาโฮเนี่ยตรงไหนที่ชัดที่สุดสำหรับคุณ
เขาบอกว่า คงไม่มีร้านไหนนะในประเทศไทยที่เลี้ยงไก่เองแล้วก็ทำข้าวมันไก่ด้วยถูกไหมฮะ
ถามหน่อยสิทำไมถึงได้แบบไปซื้อไก่ไม่ได้ในเมื่อเลือกรสชาติเลือกเล้าเอาก็ได้นี่ทำไมจะต้องยอมหยุดตั้งหลายเดือน
คือแกอยากให้ไก่ที่แกเลี้ยงเนี่ยแกจะรู้ว่ากินอะไรไปบ้าง คือแกไม่ได้มาใส่กินแบบเร่งให้ตื่นให้เร่งให้ตื่นเร่งให้โต
เร่งให้โต
คือมันจะมีฮอร์โมนอันตราย
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าแกจะเลี้ยงธรรมชาติจริง
ๆอ๋อมันเป็นอย่างนี้
พี่ก้องว่าถ้าสมมติว่าถูกใจ
ถ้ากินอีกคำเดียวจะมีปีกแล้วล่ะค่ะคุณคะตั้งแต่คุณมาเนี่ยคุณกินมากกว่าฉันอีก
กินไม่หยุดนะ
เมื่อกี้เต้นเยอะสิกำลัง
คำสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวพี่ก้องถ้าเกิดว่าแบบว่าถูกใจอ่ะจะไปทานนี่ไปได้ยังไงที่ไหนบ้าง
แกจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะฮะกับวันจันทร์นะฮะใครจะกินนะฮะก็ให้โทรไปถามก่อนนะเพราะถ้าเกิดไปถึงปุ๊บไก่หมดแล้วเนี่ยแกไม่ขายแล้ว
เสียใจนะเสียใจทีหลังนะอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊ก้องมากนะคะที่ทำให้เราได้รับประทานข้าวมันไก่อร่อยๆของอาโฮขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะก้อง
ของอร่อยถึงไหนถึงกันนะต้องตามให้ได้ตามให้ทัน
คุณก้องเสร็จธุระแล้วใช่ไหมคะงั้นดิฉันเรียกลิมูซีนให้คุณก้องกลับบ้านนะ เพราะว่าระดับนี้มาจะมานั่งแท็กซี่ไม่ได้ลิมูซีน come on man
โอ้
นี่ไฮโซที่สุดในตลาดเราแล้วค่ะพี่ก้องคะ
เปิดประทุนทั้งทั้งรอบด้านเลยค่ะ
เอาพอโอ้โหไม่ไงล่ะวิทยุสเตอริโอไฮโซ กินข้าวมันไก่ไปด้วย
กินกลางทางค่ะลาก่อน
ลาก่อนค่ะพี่ก้องบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัย